ครับ สวัสดีครับจากอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาทำการนะ เอาตัวเมล็ดของเมล็ดบีดนะ เป็นอโลคาเซียครับ ระหว่างช้างขาวกับบอนกระดาษยักษ์ด่างนะครับ ผสมวันที่ สิบเก้า กุมภานะครับ สิบเก้า กุมภาหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ผสมติดเป็นเป็นฝักเนาะ ก็มีเมล็ดมามีเมล็ดที่สุกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเมล็ดที่สุกเนี่ยออกจากฝัก นะครับ ก็จะเป็นเมล็ดออกสีส้มๆนะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องการที่จะบี้เนื้อออกนะครับ เพื่อที่จะเอาเมล็ดด้านในนะครับทำการเพาะ นะครับ เพื่อได้เพื่อที่จะให้ได้เป็นเมล็ดของตัวที่เราทำการบีดผสมนะครับอ่าเขาก็จะมีเมล็ดในนะครับ ลักษณะโดยรวมเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเมล็ดกาแฟนะครับ ซึ่งมีเมล็ดในนะครับ ออกเป็นสีส้มๆประมาณนี้ นะแล้วเราก็จะเอาไปทำการเพาะเนาะ ตอนนี้กำลังบี้เนื้อออกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเมล็ดในไปทำการเพาะครับ
เมล็ดในเป็นสีขาวไม่ใช่สีส้ม
อ่า เมล็ดในก็จะออกเป็นสี ขาวๆครีมๆนะอ่าโดยประมาณแล้วก็เดี๋ยว ถ้าอ่าทำการเพาะเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นใน ในสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่นะที่เป็นการผสมระหว่างช้างขาวกับกระดาษยักษ์ก็จะมีโอกาสที่เกิดขึ้นครับแต่อัตราส่วนของการเกิด การ เปลี่ยนสายพันธุ์เนี่ย ไม่แน่ใจนะต้องรอรอในการที่เราเพาะให้งอกก่อนถึงจะรู้ครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของสายพันธุ์มากน้อยแค่ไหน นะครับ ว่ามันจะติดเป็นกระดาษยักษ์แล้วด่างหรือเปล่านะครับแต่ลักษณะทางกายภาพของกระดาษยักษ์กับ หูช้างด่างขาวเนี่ยจะแตกต่างกันครับกระดาษยักษ์จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับในความสูงครับขนาดใบมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับความกว้างนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหูช้างเนี่ยลักษณะก็จะแตกต่างกันนะครับ ในลักษณะ โดยรวมเนาะ โอเคตอนนี้กำลังบี้เม็ดอยู่ นะครับเป็นเม็ดของไอตัว หูช้างด่างขาวผสมกับบอนกระดาษยักษ์ด่างนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของฝักหรือเมล็ดของเขานะครับประมาณนี้ครับ อ่าเป็นการผสมแล้วก็ทำการ
หนึ่งหนึ่งเมล็ดนี่ได้
อ่า อ่า
ได้หลายอันนะ อย่างอันเนี้ย
อ่าใน
อ้วนๆเนี่ย
ในในในหนึ่งเมล็ดสีส้มเนี่ยอาจจะมีเมล็ดในนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม เมล็ด
สี่เลยนะ
นะครับ แล้วแต่ขนาดของผลนะผลเชอรี่ข้างในเนี่ยว่าขนาดของผลถ้าใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีเมล็ดที่อาจจะมีอยู่ หนึ่งถึงสองถึงสามถึงสี่อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของกระดาษยักษ์ด่างนะ อ่าที่ผสมกับไอตัวหูช้างด่างขาวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหูช้างด่างขาวเป็นตัวถือฝักนะครับ ก็คือใช้เกสรตัวเมียของหูช้างด่างขาวเนาะแล้วก็ผสมกับเกสรตัวผู้ของกระดาษยักษ์ด่างเหลืองนะครับ ผสมวันที่
ด่างขาว
สิบ เก้า นะครับกุมภาหกห้านะครับ
เอากระด่างเหลือง หูช้างด่าง
อ่าประมาณนี้กำลังบี้เมล็ดอยู่
ใส่ถุงมือด้วยนะตอนบี้อะ
นะครับ อ่าเวลาเราเวลาเราที่จะบี้เมล็ดแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมียางของไอตัวเมล็ดนะ มันอาจจะทำให้มือเนี่ยคันได้นะอ่านะครับ ก็จำเป็นที่ต้องใส่ถุงมือนะครับ
ไม่
เพื่อป้องกันนะ
ไม่อาจจะหรอกคันเลยแหละ <chuckles>
เออ เออมันจะมันจะคันนะเออครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอาละเธอ
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ